ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่ใช่ไหมนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องเงิน รอเงินก้อน หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน อยากจะขายบ้านขายทรัพย์สินนะคะ เพื่อที่จะอยากได้เงินสักก้อนไปลงทุนทำธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้ใครรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ หาเงินได้แต่ไม่พอค่าใช้จ่ายนะคะ เหมือนกับหาได้เท่าไหร่ก็ยังไม่พอนะคะ คุณมีโอกาสได้รับการติดต่อเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ หลายๆคนจะได้ทรัพย์สินได้รับมรดกนะคะ ช่วงนี้งานเยอะงานหนักนะคะ แต่ว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจหรือลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตาม มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและงานจะขยายได้ดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับของขวัญของฝากของสวยๆงามๆของมีค่านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขกับครอบครัวนะ กับคนในบ้านนะคะ กำลังรอคอยใครบางคนนะคะ รอคอยข่าวจากใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ เจ็ด เก้า แปด ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ